เป็นเรื่องปกตินะคะ การที่เราอะค่ะ อยู่บนโลกนะคะ อยู่บนโลก เราก็ต้องมีสังคมใช่ไหมมีผู้มีคน เราได้เจอผู้คนได้พบปะผู้คนมีเพื่อนอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่ จะมีการกระทบกระทั่ง โดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว โดยที่เราอาจจะทำหรือไม่ได้ทำอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จงบอกตัวเองทุกวันนะคะ เราจงรู้ทันตัวเองทุกวันว่าสิ่งที่เราทำนะ ก่อนทำก่อนคิดก่อนพูดอะค่ะ จะไม่กระทบกระทั่งใคร แต่ถ้าบังเอิญนะคะ มีคนมาบอกเอ่อเราว่า เนี่ยเธอรู้ตัวไหม มีคนอ่ะเขาบอกว่าเธออ่ะเอ่อนิสัยแบบนั้น นิสัยแบบนี้ แล้ว แต่แต่ฉันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ มีคนเขาว่าเขาบอกมาแบบนี้อะไรเงี้ย คือแบบมีคนมาว่าเราเนาะ แล้วบอกว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย เราก็บอกจริงเหรอ ฉันไม่เคยรู้ตัวเลยนะ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเนี่ย อะไรที่มันทำไปแล้วอะค่ะ ผิดพลาดอะเราถือเป็นอดีต เราเริ่มต้นใหม่ เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรดีไม่ดีนะคะ เราก็เริ่มทำจากสิ่งดีๆเนาะ เออ อยู่ได้ เราอยู่บนโลกใบนี้กันก็ไม่เกินร้อยปีใช่ไหม ทำแต่สิ่งดีๆไว้นะคะ ทำแต่สิ่งดีๆไว้ให้คนข้างหลังอะค่ะ เขาพูดถึงเรื่องราวเราดีๆเนาะ ค่อยๆขัดเกลากันไปค่ะ ค่อยๆขัดเกลาแล้วเราจะพัฒนาไปนะคะ คนทุกคนไม่มีใครที่จะไม่ผิดพลาดนะ ทุกอย่างที่ผิดพลาดคือประสบการณ์ คือการเรียนรู้ เอ่อ เราช่วงที่เราเดินทางไปสู่เป้าหมายของเราหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เราระหว่างทางค่ะ เราจงเก็บเก็บความสุขเนาะ เก็บประสบการณ์ ประสบการณ์เรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็ผู้คนนะคะ พยายามสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนเนาะ อย่าไปทำกระทบกระทั่งอะไรเขา แต่ถ้าทำไปแล้วแล้วเราไม่รู้ตัวค่ะ มันเป็นอดีตก็ทิ้งมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทริคของพี่นะ ช่วงนั่งสมาธิก็ส่งจิตส่งใจถึงพวกเขาเหล่านั้นนะ ขอ ขอพวกเขามีความสุขเนาะ แล้วก็ ส่งความรักให้กันอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้ามีโอกาสก็โทรหากัน พูดคุยกัน ขอโทษขอให้อภัยกันอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ได้เห็นก็ส่งกระแสจิตเนาะ เอ่อ ส่งความรักให้กันไปอะค่ะ เราทุกคนอยากขัดเกลาเพื่อเป็นคนดี แต่ว่าด้วยประสบการณ์หรือว่าการเดินทางของชีวิตมันอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ กว่าเราจะรู้วันนี้ เราก็ต้องมีประสบการณ์ถึงได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดใช่ไหมคะ แต่ไม่สายที่เราจะแก้ตัวเนาะ แต่ถ้ามีคนมาบอกเราอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเรารู้สึกว่า เออ เราก็ไม่ได้รู้ตัวนะ ถ้า แล้วเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนดีคนนึง แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆอ่ะ เราก็รู้สึก เราว่า เรารู้สึกขอโทษแล้วกัน ขอโทษในใจเราอะนะคะ เออ แล้วเราก็ต้องถามตัวเองว่า เราก็ต้องมั่นใจตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ถ้าเป็นคนแบบนั้น แล้วเขาจะคบเราทำไม เราเหมือนกัน ถ้าคนไหนไม่ดี เราก็ไม่คบจริงไหมคะ เรารู้สึกว่าถ้าคนไหนที่มันรู้สึกว่า เป็นมลพิษในร่างกายเราอะค่ะเป็นสารอาหารที่พิษอย่างเงี้ยเราจะเก็บมันเข้าร่างกายไหมเราก็ไม่ทำใช่ไหมแต่บางคนบางคนที่เขามาบอกเราว่าเราเคยเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็แค่ฟังเรารู้สึกว่ามันเป็นโลกของเขาที่เขามองเรา เราเป็นแบบนี้เขาอาจจะไม่ถูกไม่ถูกใจหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเพราะว่ามุมมองของเขาโลกของเขาเราก็ปล่อยเขาไปแล้วก็ไม่ต้องก็โลกของโลกของใครโลกของนั้นก็ไม่ต้องไม่สนใจแต่ถ้าเรามั่นใจจริงว่าเราเป็นคนดีและทำที่ถูกต้องอะค่ะ อืมเราก็อยู่ของเราเป็นแบบนี้ถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องก็ไม่ก็ไม่ต้องมาแบบไม่ต้องมาคุยกันไม่ต้องมาสุงสิงกันอะไรเงี้ยก็ก็คือจบแต่ถ้าคุณยังสุงสิงฉันอยู่เนี่ย แปลว่า เราก็ไม่รู้เขาต้องการอะไรกับชีวิตเราจริงไหมเราก็แค่มองอ่ะแล้วมองเราเราก็เรียนรู้ไปค่ะชีวิตมันมันมีอะไรให้เรียนรู้ตลอดเวลานะเราก็เราก็มั่นคงแล้วก็ อยู่ในเส้นทางของเราว่าเป้าหมายของเราอ่ะเราต้องการเป็นใครเนาะเราต้องการทำอะไรในชีวิตของเราอาจจะมีอะไรกระทบกระทั่งบ้างอะไรเงี้ยแต่เราต้องรู้ว่า เราต้อง รู้เป้าหมายและชัดเจนกับตัวเองและและเดินมันไปนะคะระหว่างทางมันมีกวากกวากหนามแน่นอนมันมีแบบอะไรที่คุณมองไม่เห็นค่อยๆเดินนะคะมันมีขยะมันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็มองเราก็มองไปที่เป้าหมายค่อยๆเดินไปค่ะแต่ระหว่างทางมีดอกไม้เราเก็บมันมาดูเก็บมาหอมได้อะไรอย่างเงี้ยเออธรรมชาติสวยเราก็เก็บมันได้เก็บเศษมันอะไรเงี้ยแต่อะไรที่ไม่ดีเราก็ปัดทิ้งแค่มองแล้วเข้าใจแล้วก็ปัดทิ้งแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะด้วยรักนะคะ